6 เสียงดังในรถอย่าปล่อยผ่านนะครับ เสียงแบบนี้จะบ่งบอกอาการอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับฟังกันเลยนะครับ
1. เสียงดังจากการสตาร์ทเครื่อง
เสียงดังจากการสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็จะมีหลายปัจจัยมากๆนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเสียงดัง แบบอีดอีดออดออดนะครับ ให้เราไปดูที่สายพานนะครับ หน้าเครื่องของเรานั่นเองนะครับ อันเนี้ยก็คือหลักการเบื้องต้นนะครับ เราสามารถตั้งสายพานใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับไหนๆทั้งทีแล้วจะตั้งทั้งทีแล้วก็เปลี่ยนสายพานกันไปเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ จบปัญหานี้ได้นะครับ
2. เสียงดังเวลาเร่งเครื่องครับ
ครับผมถ้าสมมุติว่าเราเร่งเครื่องนะครับ ในรอบที่สูงนะครับ อันนี้ถ้ามีการสั่นของเครื่องนะครับให้เกิดจาก เช็คพวกยางแท่งเครื่องนะครับ อาจจะมีการเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารอบต่ำๆนะครับ แล้วมีอาการกระตุกกระตุกของเครื่องยนต์เนี่ยให้มองไปที่หัวเทียนนะครับ หรือว่าคอยจุดระเบิดต่างๆนะครับ อาจจะมีการทำงานที่ไม่เต็มสูบของเขานะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์นะครับ สั่นแรงๆนั่นเองนะครับ
3. เสียงดังเวลาที่เบรกรถ
เสียงดังที่เกิดจากเบรกนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีอยู่ประมาณหลายกรณีเลยนะครับ กรณีแรกนะครับ เป็นกรณีง่าย ๆ เลยคือน้ำนะครับที่เข้าไปที่เบรกนะครับ อาจจะมีเสียงดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกแล้วมันดังเอียดเอียดหรือขูดขูดนะครับ อันนี้ให้สันนิษฐานว่าผ้าเบรกของคุณกำลังจะหมดนะครับ แล้วก็เช็คง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าห้องเครื่องนะครับ ไปดูที่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ว่าน้ำยางของคุณเนี่ยมีการพร่องลงไปหรือเปล่านะครับ ถ้าพร่องลงไปเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกได้ครับ
4. เสียงดังเวลาหักเลี้ยวสุด
ครับผมเวลาหักเลี้ยวสุดนะครับ แล้วก็มีเสียงดังแต๊กๆนะครับ อันนี้น่าจะสันนิษฐานได้ว่า น่าจะเกี่ยวกับพวกบูชปีกนกนะครับ ที่มันมีการเสื่อมสภาพที่มันมีการเสียดสีกันนะครับ มันก็จะดังแต๊กๆแบบเวลาเราเลี้ยวสุดนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยไปนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกศูนย์นะครับ อาจจะทำให้ศูนย์ของท่านเนี่ยอาจจะมีการเบี้ยวซ้ายกินขวานะครับ อันนี้ถ้าทางที่ดีนะครับ ก็เปลี่ยน นะครับ หรือว่าใครเปลี่ยนไม่เป็นก็สามารถเข้าสู่บริการใกล้บ้านท่านได้ครับ
5. เสียงดังเวลาขับรถตกหลุมหรือทางขรุขระครับ
ครับผมเวลาเราขับรถตกหลุมหรือทางขรุขระเนี่ย อันนี้บอกเลยนะครับว่ามันจะดังแบบกึกกึกกุกกุกนะครับ อันนี้ให้สันนิษฐานเลยนะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คนะครับ แล้วก็พวกเกี่ยวกับชุดล้อนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนเลยอะไรเลยนะครับ อันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
6. เสียงดังใต้ท้องรถ
เสียงดังใต้ท้องรถนะครับ ก็จะมีดังหลายหลายอย่างมากๆนะครับ แต่ถ้าดังแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหรือว่ามีการเหล็กเสียดสีกันนะครับ ให้ไปดูที่พวก ลูกยางต่างๆนะครับ ถ้ามีการฉีกขาดเนี่ยมันจะไม่เขาเรียกว่าเหล็กนะครับ เสียดสีกับเหล็กนะครับ จะดังแบบ ป๊อกป๊อกแก๊กแก๊กกึกกึกนะครับ อันนี้ก็ให้ดูที่พวกลูกยางต่างๆนะครับ หรือรอยข้อต่อต่างๆ ที่มันไม่แน่นนะครับ อันนี้ก็ลองเช็คกันได้นะครับ 6 เสียงนะครับที่ผมกล่าวขึ้นมานะครับ ถ้าหากเกิดจากรถท่านเองนะครับ ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บ M ไทยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ขอโทษขออภัยไว้ที่คลิปนี้ด้วยนะครับ หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่ามีทริคดีๆนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ